วันนี้มาแนะนำมือถือราคา 7,000 บาทครับ HONOR X7b 5G ชื่อรุ่น 5G ก็คือรองรับ 5G นะครับ จะเป็นมือถือที่มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับ เรื่องของแบตอึดกล้องดีนะครับ แล้วก็ทำให้เราถ่ายภาพได้ยาวๆเลยครับ สำหรับการออกแบบนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับ Crystal Silver นะครับ ซึ่งจะมีการสะท้อนเงาต่างๆ แบบนี้นะฮะ อันนี้เราไม่ได้ใส่เคสนะฮะ มาดูเรื่องของการสแกนนิ้วนะครับ มันสามารถที่จะสแกนนิ้วได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถสแกนใบหน้าได้ด้วยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.8 นิ้วเป็น Full HD Plus นะครับ แล้วก็มองดูข้างหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นกล้อง 108 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับโหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับ ซูม 2 เท่า กล้อง Ultra-Wide 2 ล้านพิกเซล กล้อง Macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าเซลฟี่ ตัวนี้นะครับเป็น 8 ล้านพิกเซลครับ นอกจากนี้นะครับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับการชาร์จเร็วด้วยนะฮะ แล้วก็เรื่องของการชาร์จเร็วเนี่ย ตอนนี้รองรับการใช้งานพร้อมกับ HONOR Super Charge 35 วัตต์นะครับ ชาร์จ 106 นาทีเต็ม 100%เลย แล้วก็ชาร์จ 30 นาทีได้แบตจาก 0 ถึง 41% นะฮะ แล้วก็แบตอึดใช้งานได้ประมาณ 1-2 วัน ข้อดีก็คือเรื่องของลำโพงคู่ครับ ตัวนี้เป็นลำโพงคู่ซึ่งเป็นลำโพงที่รองรับการ ถ่ายทอดเสียงแบบสเตอริโอนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มความดังเสียง1ถึง 200%เลยนะฮะ ปุ๊บนะครับมันจะมีขีดแดงๆตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า 200%นะฮะมาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้มันจะบอกว่า 200%ฮะ คือแบบว่าปกติเราจะเพิ่มเป็น 100%ใช่ไหมแต่พอขึ้นตรงนี้ปุ๊บนะฮะ เป็น 200%ทันทีเลยนะครับ ก็ ให้เสียงที่ดังมากๆเลยครับ มาดูเรื่องของ RAM Turbo นะครับ อันนี้จะเป็น HONOR RAM Turbo นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเพิ่ม RAM เมื่อกี้บอกว่า 8 นะฮะ บวกเพิ่มได้อีกสูงสุดคือ 8 เป็น 16 กิกเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นการนำหน่วยความจำของตัวเครื่องน่ะมาแบ่งใช้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น8บวก8กิก HONOR RAM Turbo นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ทำให้ใช้งานได้อย่างไหลลื่นเลยสำหรับใครที่สนใจลองดูนะครับ เป็นมือถือที่มีราคา 6,999 บาทนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ น่าสนใจมากๆครับสำหรับคนที่ กำลังมองหามือถือ 5G นะครับ หลักพัน คุ้มมากครับ HONOR X7b 5G ครับ